คำโปรแกรมจิต เพื่อชีวิตที่ทรงพลัง ฟังบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ แล้วคุณจะมีชีวิตที่มหัศจรรย์ค่ะ ไม่ว่าวันนี้ คุณจะผ่านอะไรมาบ้าง เจอเรื่องลบ เจอเรื่องบวก ขอให้ทำความสะอาดความรู้สึกของเราในระหว่างวันไปด้วยกันนะคะ ทุกคนหลับตา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เอาควันสีดำ เอาความรู้สึกที่ไม่ต้องการให้ออกมากับการหายใจออก ค่ะ คุณทำได้ดีมาก ขอให้รู้สึกนิ่ง ปล่อยวาง ทุกความรู้สึก ทุกพันธนาการ ทุกปัญหา ขณะนี้คุณรู้สึกถึงความโล่ง โปร่ง สบาย ฟังตามเสียง และนึกตามไปกับเสียงที่คุณได้กำลังฟังอยู่นะคะ ชีวิตเก่าของฉัน ที่บาดเจ็บในความรู้สึก ที่ต้องอดทนสู้ ที่ต้องเพียรพยายาม ในทุกกรณีใดๆ ได้จบลงไปแล้ว จากนี้ไป ชีวิตของฉัน จะง่ายๆ สบายๆ สนุก และมีความสุขกับสิ่งที่ทำเสมอ มีผู้คนที่น่ารักรายล้อมตัวฉัน มีสิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เข้ามาอีก ฉันเกิดมาเพื่อทำทุกสิ่งที่ฉันปรารถนาให้ดีที่สุด ฉันเกิดมาเพื่อเป็นที่รัก ฉันเกิดมาเพื่อเป็นคนที่ดีพร้อม ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขในแบบที่ฉันต้องการ ฉันเกิดมาเพื่อเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จ และฉันเกิดมาเพื่อเป็นคนของจักรวาล ค่ะ และสำหรับเวลาที่เหลืออยู่ ขอให้นิ่งกับความรู้สึกนี้ รู้สึกดื่มด่ำกับความสุข กับสิ่งที่คุณกำลังได้รับ กับความรู้สึกบวก กับสิ่งดีๆ ที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณในการที่คุณได้ยินและรู้สึกนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดี จากโค้ชเจี๊ยบ ขอให้เป็นวันที่ดี วันที่ทรงพลัง วันที่มีความสุขที่สุด วันที่มีสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุด เกิดขึ้นในชีวิตของทุกๆท่านนะคะ โชคดีค่ะ